สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับ แนวทางจากเจ๊ใหญ่เมืองทองล่ะครับ ครับ งวดที่แล้วก็คือสิได้เห็นอยู่นะครับเนาะ ก็บางเทื่อบางทีก็อาจสิมีผู้ถืกครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้ารูดครับ รูดเข้าหมดทั้งสองตัวครับ 1 กับ 7 ครับ จับคู่ 17 เนาะครับเนาะ ครับ มันก็ออก 18 ครับ ก็หลุดแต้มหนึ่ง ก็ถือว่ามาใกล้เคียงอยู่ครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับตัวเลขงามๆครับ เป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ ของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เอามาต้อนมาฝาก FC สุผู้สุคนครับ ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ไปนำกันครับ รวยๆครับ เฮงๆปังๆครับ มาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับ ตัวเลขครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขใหญ่กับเลขรัฐบาลไทยก็ออกไปแล้วครับ ครับ กดเข้าไปเบิ่งก็ได้ครับ ครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาทีหลังนะครับเนาะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ครับ ทางช่องก็เอาตัวเลขนี่แหละครับ มาต้อนมาฝาก FC สุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เลขงวดที่แล้วเพิ่นให้มา 1 กับ 7 แหละครับ กลุ่มมาให้กับ 7 เนาะครับเนาะ เข้าเต็มๆแหละครับ 7 ครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเลขที่ออกเนาะครับเนาะ เลขที่ออกก็ 7 7 มาเต็มๆแหละครับ 78 18 57 แหละครับ 1857 เนาะครับเนาะ ครับ 1857 ครับ สำหรับเลขสองตัวก็ออก 18 18 นะครับเด้อครับ หลุดหมดครับ เพิ่นให้มากะ 17 17 29 ครับ ก็ถือว่าพลาดเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยัง สำหรับจับคู่ครับ ก็คิดว่าเพิ่นให้มากะงามอยู่ครับ 19 เพิ่นให้มา 19 29 17 ครับ กลุ่มพร้อมครับ 17 มันออก 18 เนาะครับเนาะ ครับ 74 ครับ มันออก 75 57 ครับ 74 ครับ เพิ่นให้มา 74 97 70 ครับ เอารูด 7 เพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่าเอา 7 ไปรูดเลยครับ เพิ่นเน้น 7 นะครับเนาะ ครับ 1 กับ 7 ครับ สำหรับตัวเลขครับ อันนี้ก็หลุด 3 ตัวก็หลุดครับ เพิ่นให้มา 3 คู่พุ่น 77 ครับ 77 ก็มี 2 22 11 ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มันก็เป็นแนวทางนี่แหละครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับก็หลุดแต้มหนึ่งครับ สันขึ้นไปอีกก็เป็น 78ก็คือสิหมานอยู่เนาะครับเนาะครับเอาก็บ่เป็นหยังครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ครับก็มีความเสี่ยงครับพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักครับสำหรับผู้ขัดก็ผ่านไปครับก็บ่ได้ว่ากันเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขครับ ของเก๋ใหญ่ เมืองทองครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆครับ ครับเพิ่นให้มาแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้มักนะครับผู้ขัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเป็นลาวพัฒนาครับ สำหรับชุดของเก๋ใหญ่ก็มาแล้วไปแล้วนะครับเนาะครับเดี๋ยวเหลือแตะโค้งครับมื้อนี้ละเพิ่นสิโค้งให้ครับขอเพิ่นแล้วครับ เดี๋ยวเจ๊ใหญ่เมืองทองเพิ่นสิตัดลงมาให้ครับน้อยๆตัวครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ก็วันที่15เนาะครับเนาะ ครับมื้ออื่นก็เป็นของรัฐบาลไทยครับ ครับสำหรับตัวเลขก็มาเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น เพิ่นให้มาตัวนี้ก็งามครับนี่1729นี่เอาตัวนี้ไปจับเหรียญก็ได้ครับ แต่ว่างวดที่แล้วครับ ขอโทษขออภัย FC สุขุสุคนแหละครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะตัวเลขสูตรคำนวณ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับมางามอยู่เนาะครับเนาะครับเอา ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ช่องน้อยๆก็บ่มีหยังมาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคนล่ะครับ ขอให้ FC สุขๆหมานๆเนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขครับ ตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองเพิ่นส่งมา เพิ่นให้มากะ รูดไปที่1กับ9ครับ1กับ9ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ งวดประจำวัน ที่15ล่ะครับ15ครับ15มี นาคมครับ67นะครับ นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ของ เป็นชุดของเกียร์ใหญ่เมืองทองนะครับ ครับเพิ่นให้รูดไปที่ รูดเลยครับรูดไปที่1กับ9ครับ1กับ9งวดก่อนเพิ่นให้1กับ7ครับ1กับ9นะครับเด้อเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ เลขจับคู่ของเพิ่นครับเพิ่นให้มา3 39เพิ่นให้มา3911ครับ3911ครับ ตัวนี้แหละครับตัวสำคัญเอาไปจับเบิ่งนะครับเด้อครับ จับคู่6คู่คือเก่าครับ สำหรับเลขจับคู่เด้อครับที่นี่ เลขจับคู่เพิ่นให้มากะ18 19แหละครับ18นะครับเนาะ18 19นะครับ19ครับ13แหละครับ งามสุดตัวอยู่13 98 98 93 93 09แหละครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นก็มีอยู่6คู่ครับ เลขกันเลขเบิ้ลของเพิ่นก็มีคือกันครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะเอาไปจับเบิ้งนะครับเด้อ33กับ11แหละครับ เลขมา1ตัวนี้เนาะครับเนาะเพิ่นมัก1ครับเอา3311งามอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ3311ครับ3ตัวกับเอาไปลองจับเด้อครับเด้อ ครับเลขข้างบน391เพิ่นให้มา3ตัว3 9 1แล้วอีกตัว191ครับครับเอาไปจับไปบายเบิ้ง191ครับ1 9 1ครับเอามีตัวหนึ่งอย่างเดียวครับ อันนี้เป็นของ เก๋ใหญ่เมืองทองครับชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับงวดวันที่15แล้วครับ ครับภายในรูดไปที่1กับ9ครับ เพิ่นมักกันนี่แหละครับเอา1ไปรูดเลยครับ เพิ่นว่า3ตัวนี่ก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ ของเพิ่นมากกับ19แหละครับเพิ่นกลมมาให้เนาะครับเนาะ19เดี๋ยวอีกตัวเพิ่นกลมมาให้ครับเพิ่นกลมมาให้2กลม13เลขบ่หลายครับ ครับเพิ่นว่า สำหรับ2ตัวนี่ก็พระเอกคือกันครับนางเอกอยู่เลาะนั่นครับนางเอก ครับ เก่งมัดกูโตอยู่นี่ครับครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ เดินตามไปเลยครับ18ครับ18มาครับ สำหรับตัวเลขหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่าครับสำหรับเป็นชุดของลาวพัฒนาครับ เจ๊ใหญ่นะครับเนาะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ ฉายาเพิ่นก็เจ้าแม่เลขหุ้นครับ เลขหุ้นย่านหมดแล้วครับ เล่นประจำเนาะครับเนาะ เลขหุ้นก็ออกหลายครับ ออกเป็นรายวัน ก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ การพนันก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อ เอาไปร่ำไปรวยครับ เพิ่นฝากมาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เพิ่นฝากมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เอาไปให้ FC เบิ่งนำแหน่เพิ่นว่าครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ ก็บ่หลายตัวละครับ 1 กับ 9 เท่านั้นครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับ เลขวิน เลขเคียง เลขจับคู่ของเพิ่นก็ เพิ่นว่าโอเคอยู่งวดนี้ครับ บางเทื่อบางทีก็สี่ตัวครับ สี่ตัวมาครับ 3911 ครับ งามครับ จับคู่มีอยู่หกคู่ครับ 18 19 13 เนาะครับเนาะ ครับ 98 93 09 ล่ะครับ เอาตบท้ายด้วย 09 ครับ สำหรับเลขกันเบิ้ลของเพิ่นก็ 33 กับ 11 เด้อครับเด้อครับ สามตัวก็ 391 191 ครับ เอา งามๆ ครับ เอามาต้อนมาฝาก FC สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยกันครับ ครับ สำหรับมื้อนี้แหละครับ วันศุกร์ที่ 15 นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ ขอให้ FC สุขๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนครับ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อครับ สุขๆ หมานๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ